เอารองเท้าแม่มานี่เอามานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่รองเท้าแม่มานี่ ไปไหน เอารองเท้าแม่มาเดี๋ยวนี้ สวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะ ชาขอมือหน่อยค่ะลูก ขอมือค่ะลูก โอ้ยตัวแม่เลอะหมดเลย หยองขอมือขอมือค่ะลูกหยอง ไปละ ห่วงเล่น ตูดเปียกหมดไปนั่งกระมัง มามานี่มาหาแม่มาเตยไปไหนเตย เล่นเล่นกับพี่เขา มาเร็วมาเร็ว เอารองเท้าแม่มานี่เอามานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่รองเท้าแม่มานี่ ไปไหน เอารองเท้าแม่มาเดี๋ยวนี้ เอารองเท้าแม่มานี่เอามานี่เลยเอามานี่เลยเอามานี่รองเท้าแม่มานี่ ไปไหน เอารองเท้าแม่มาเดี๋ยวนี้ รองเท้าแม่ไปไหน ฮะเอารองเท้าแม่มา โอ้ย ดู โอ้ยหยองไอ้หยอง เอามาวางไว้ทำไมเนี่ยฮะ โอ้ คาบรองเท้าแม่มาวางไว้ให้แม่วิ่งตามไปงั้นอะ มา มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว แม่มานั่งเป่าแอร์ตรงนี้ โอ้ยแช่น้ำจนตูดเปียกหมด <laughs> พี่โป้ก็ห่วงแม่